ถ้าโทนี่ วูดซัมบอกว่าไม่จริงสั่งอดิศรหุบปากสิออกมากวนน้ำให้มันขุ่นทำไมคนที่มีคุณธรรมคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีไม่มีวันที่โทนี่ วูดซัมจะเคาะให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะคนที่จะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นมันต้องถูกกดปุ่มได้ นี่คนที่ชื่อ โทนี่ วูดซัมเนี่ย ได้2เด้งเลยนะ เด้งที่1พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกลมีโอกาสเป็นฝ่ายค้านนี่เด้งที่หนึ่ง แล้วอาจจะมีการร่วมมือกันจัดการพรรคเพื่อไทยประธานโทษร่วมมือกันจัดการพรรคก้าวไกล อาจจะแบบขุดลากถอนโคน อย่างที่ทนายความคนหนึ่ง ไปยื่น ยุบพรรคก้าวไกลกรณีมาตรา112ไว้นี่ หรือว่าจะเล่นกันแบบขุดลากถอนโคน นี่รู้คำตอบล่วงหน้าเหรอ นี่ผมถามเนี่ยผมก็สงสัย เด้งที่สอง จัดการ คนที่เคยรัก แต่ปัจจุบันชังเหลือเกิน นั่นคือคุณหญิงสุดารัตน์พรรคไทยสร้างไทยอ้าวก็เคยรักนี่ครับ ไม่รักกันไม่ชอบกันจะให้เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเหรอในการเลือกตั้งปี62แล้ว ก็หลุดปากออกมาจากคุณหญิงสุดารัตน์เองนี่บอกว่าคนเนี่ยสำคัญนี่มาพูด บอกว่า ให้ถอยออกไป จะให้อุ๊งอิ๊งมา พิธีกรก็ จี้ถามว่าใครก็บอกอย่าพูดเลย เดี๋ยวพรรคเขาถูกยุบ พูดแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าใครพูดกับคุณหญิงสุดารัตน์ มันก็ไม่พ้นคนชื่อโทนี่ วูดซัม มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยหนึ่งรัฐบาลนี้ไม่มีก้าวไกล สองรัฐบาลนี้ไม่มีสุดารัตน์ แค่นั้นครับ นี่คือความประสงค์ ของโทนี่ วูดซัมนะ ถ้าโทนี่ วูดซัมบอกว่าไม่จริงสั่งอดิศรหุบปากสิ สั่งอนุสรณ์ปิดปากสิ ออกมากวนน้ำให้มันขุ่นทำไม เพราะคนในพรรควันนี้ที่คุยกับผมเขาน้ำท่วมปากเขาอายประชาชน เข้าใจว่าอายประชาชนไหมครับ นอกเสียจากพวกท่านไม่มียางอายไง พูดอย่างทำอย่าง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นการเตรียมการ ในการที่จะเลี้ยว คนที่จะเลี้ยวไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็โทนี่วูดซัมนี่แหละจะเลี้ยว และผมยืนยันนะ คนที่ปล่อยข่าวออกมาว่า พรรคพลังประชารัฐโดยพลเอกประวิตรจะลาออกจากหัวหน้าพรรค และจะลาออกจากสสระบบบัญชีรายชื่อ หรือถึงขนาดว่าจะเรียกประชุม เพื่อยุบพรรค พลังประชารัฐ เอากรณีเหมือนอย่างที่นายไพบูลย์นิติตะวัน ยุบพรรคประชาชนปฏิรูปของตนเอง หลังจากที่มีการรับรองสถานภาพสสจากกกต.แล้วจะยุบพรรคพลังประชารัฐ จะเทสสพลังประชารัฐ ไป อยู่พรรคเพื่อไทย ท่านทั้งหลายครับ คนที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาให้สื่อมวลชน เอาไปเขียนข่าวไปรายงานข่าว ก็คือคน ของอดีตนายก รัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรนี่พูดกันแบบตรงไปตรงมา ถามว่าผิดไหม ในทางการเมืองไม่ผิดครับ แต่ ในเรื่องของความชอบธรรม ทางการเมืองนั้นเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้เพื่อเอาคะแนนมาหนุนตามข้อตกลง MOU นั้น ก็ไม่ผิดอีก แต่ในขณะที่ ปล่อยข่าวว่าจะยุบพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรจะโอนพลังประชารัฐ มาให้พรรคเพื่อไทยดูแล ขณะเดียวกัน สายตรงของ โทนี่วูดซัมก็กระทืบพรรคก้าวไกล ชิงตำแหน่งประธาน สภาผู้แทนราษฎรซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภาเนี่ย มาอยู่กับตนเอง อย่างนี้ ไม่ชอบมาพากลครับ มันคือการโยนหินถามทาง ประกอบกับนางแบกสายตรงของโทนี่วูดซัมก็มาเปิดเผยรายชื่อ พรรคร่วมรัฐบาลแล้วนี่ หนึ่งในนั้นก็คือพลังประชารัฐไม่มีพลเอกประวิตรเนี่ยเขียนไว้เลย ท่านทั้งหลาย นี่คือ การเดินการเมือง เพื่อที่จะเลี้ยว วันนี้บอกกันตามความจริง รถ ที่ชื่อว่าเพื่อไทย ดูเหมือน คนขับที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย จะชื่อคุณหมอชลน่านศรีแก้ว ในฐานะหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรค ดูเหมือนว่า จะจับพวงมาลัยนะ แต่ความจริงไม่ใช่ ความจริงรถคันนี้ มันบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลที่อยู่นอกรถ คนถือรีโมทชื่อโทนี่วูดซัม จะบังคับเลี้ยวตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้สร้างสถานการณ์ ว่าต้องเลี้ยว จะเลี้ยวไปไหนล่ะครับ ก็เลี้ยวไปหาลุงไง จะลุงไหนล่ะมันก็มีลุงเดียวล่ะ กำลังแวดล้อม ปิดล้อม เพื่อให้ลุงนี่ยอมยกพลังประชารัฐ ให้กับเพื่อไทย เพราะคนในพรรคพลังประชารัฐส่วนใหญ่ก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยในอดีตคนของพรรคไทยรักไทย เป็นลูกน้องเก่าของอดีตนายกทักษิณทั้งนั้น ท่านทั้งหลายครับ ก็ไม่ว่ากัน ถ้าจะเลี้ยว แล้วเลี้ยวยังไง ให้ตัวเองได้เปรียบ เลี้ยวยังไงให้ตัวเองได้เปรียบก็ต้องให้ตัวเองนั้น เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร นี่ผมรู้สึกสังหรณ์ในใจนะ ท่านอย่าว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ว่าได้ ผมบอกว่าไอ้รายชื่อที่พรรคเพื่อไทยเสนอขึ้นมานะ ถ้าเพื่อไทยได้ตำแหน่งประธาน สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ผมว่าไม่ได้ คนที่มีคุณธรรมคนที่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่มีวันที่โทนี่ วูดซัมจะเคาะ ให้เป็นประธาน สภาผู้แทนราษฎร ผมมีเหตุผล ที่จะอธิบายเรื่องนี้ คุณหมอชลน่านเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรม รู้ผิดชอบชั่วดี รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ไม่มีทางได้เป็นครับ หรือแม้กระทั่งเสนอชื่อ อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลขึ้นมา ผมก็มองว่ายากเพราะคนที่จะเป็นประธาน สภาผู้แทนราษฎรนั้น มันต้องถูกกดปุ่มได้ คนที่กดปุ่มก็โทนี่แหละครับ นี่ ผมรู้สึกตะหงิดตะหงิดนะ จากความผิดพลาด ในเหตุการณ์ที่ นายยงยุทธไม่ได้เป็นประธานต่อมาเป็น ลุงชัยชิดชอบได้เป็นเนี่ย และทำให้พรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ย เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ที่ฝั่ง อดีตนายกทักษิณ แกจะไม่ให้มีความผิดพลาด ซ้ำสอง ดังนั้น ประธานสภาผู้แทนราษฎร ต้องเป็นคนของเขา ที่เขาสั่งได้ แล้วใครตอนนี้เสนอหน้าออกมาครับ